ค่ะเพื่อนๆ กระถางนี้ตะละแม่กุสุมานะคะ เห็นไหมคะ สีสวยมากเลยค่ะ โอ้โห สีแจ่มชัดแจ๋วเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบใบเขาก็จะเขียวค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สีสวยมากเลยค่ะ พุ่มใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แม่ปานแยก เขาออกจากกอนี้ก็เยอะแล้วนะคะ ก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ แต่กอเก่งมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แต่กอเก่งมากเลยค่ะ ตัวนี้แม่ปางก็เพิ่งแยกออกมาเมื่อวานนี้นะคะ นี่ค่ะ แยกออกจากกระถางนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ก็ยังหนาอยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่กอเก่งมากเลยนะคะ ตะละแม่กุสุมาค่ะ ตัวนี้ก็ ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ นี่ค่ะ แต่กอเก่งมากเหมือนกันค่ะ แทงหลอดออกมา2หลอดเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบก็ใหญ่มาก เห็นไหมคะเพื่อนๆ สีสวยด้วยค่ะ นี่ก็เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ นี่ก็สีสวยสดใสมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ กำลังแทงหลอดออกมาเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปางก็ไม่มีอะไรมากนะคะแม่ปางก็จะมาใส่ปุ๋ยแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็มีน้ำค่ะ น้ำ5 ลิตรค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แต่วันนี้แม่ปางไม่ได้ทำให้ดูค่ะ แต่คลิกไปดู ในคลิปเก่าๆได้เลยนะคะ ก็ทำไม่ยากค่ะแม่ปางก็จะมาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ บำรุงพืชให้ลำต้นแข็งแรงใบใหญ่สีสวยค่ะตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินด้วยนะคะบำรุงดินด้วยค่ะ นี่ค่ะ ไล่ศัตรูพืชอยู่ใต้ดินก็ได้ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่ค่ะแม่ปางก็จะมาใช้4 ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะต่อมาแม่ปางก็จะมาใส่วิตามิน B12 นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แม่ปานจะใส่บำรุงลำต้น ให้แข็งแรง ใบใหญ่สีสวยค่ะใบสดชื่นด้วยค่ะแม่ปานจะใส่วันนี้นะคะ แม่ปานก็จะใส่2ฝาค่ะ แม่ปานก็จะทำสูตรง่ายๆนะคะ ที่เราหาได้ง่ายๆค่ะเราไม่ต้องยุ่งยากนะคะ แม่ปานก็จะใส่2อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวแม่ปานก็จะมาลงมือเลยค่ะ ค่ะเราก็เขย่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก่อนนะคะ ใส่ไปเลย4ช้อนโต๊ะค่ะ เขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะคะ ต่อไปเราก็มาใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ2ฝาเลยค่ะ แล้วเราก็มาคนค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เขาก็จะช่วยบำรุงพืชทำให้ลำต้นแข็งแรง แตกกอเร็วนะคะพุ่มสวยใบใหญ่ค่ะ ค่ะแม่ปางก็จะมา ลดกับต้นลูกไม้ป่าก้านดำนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆแตกกอ พุ่มสวยมากๆเลยค่ะ แม่ปางก็จะลดเลยนะคะกระถางละแก้ว2แก้วค่ะ สูตรนี้แม่ปานใช้ อาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะต้นบอนสีเราก็จะได้ต้นลำต้นใหญ่แข็งแรงนะคะใบใหญ่สีสวยค่ะ แต่กอพุ่มเป็นพุ่มใหญ่ด้วยนะคะค่ะตะละแม่กุสุมาค่ะเห็นไหมคะ พุ่มใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ รดเลยค่ะ เพื่อนๆก็ทำตามแม่ปานเลยนะคะสูตรนี้ใช้ดีมากเลยค่ะ ทำให้ต้นบอนสีของเราแตกกอพุ่มใหญ่นะคะ ใบสวยใบใหญ่ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกไม้ป่าก้านดำของแม่ปานใบใหญ่มากเลยนะคะนี่ค่ะ สองฝ่ามือเลยนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ กระดูกเขาก็สีสวยสีเด่นชัดเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็ แตกออกมาอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ แม่ปางก็จะรดเลยค่ะ 2 แก้วเลยนะคะ รดเลย เขาจะได้แตกกอพุ่มใหญ่ใบสวยนะคะ สีสวยด้วยค่ะ ดินเขาก็จะชุ่มชื้นอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ดินเขา จะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม แม่ปานจะมีกระถางรองนะคะ ทุกกระถางเลยนะคะ แม่ปานก็จะมีถาดรองค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วหัวเขาก็จะไม่ยุบค่ะ แทงหลอดออกมาตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะ เข้าหน้าหนาวแล้วเห็นไหมคะ บอนสีของแม่ปางก็จะไม่ยุบนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะแทงหลอดแทงหน่อออกมาเต็มเลยค่ะ เพื่อนๆทำตามแม่ปานได้เลยนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นนกสีอุสานะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาก็แตกกอพุ่มใหญ่เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ แทงหลอดออกมาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ แม่ปานรดเลย 2 แก้วเลยนะคะ บอนสีเราจะได้แตกกอพุ่มสวยใบใหญ่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ใบใหม่ของเขานะคะ รดเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่ปางก็จะใช้ถาดรองแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มีทุกกระถางเลยนะคะ แล้วบอนสีของแม่ปางก็จะไม่ทิ้งใบด้วยค่ะ หัวก็จะไม่ยุบนะคะเพื่อนๆ แทงหน่อแทงหลอดออกมาตลอดเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ค่ะ แม่ปางก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ ค่ะ แม่ปางก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ